สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลขอบอลทุกท่านครับวันนี้มาพบเจอกับรายการบอลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมอบ สอง คู่ สอง โปรแกรมให้เช่นเคยครับเป็นทางด้านของ football europaleague conference ลีกและก็ยูโรปาลีกนั่นเองเนี่ยใครที่พร้อมแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์กดเรื่องในการโปรดแล้วก็อย่าลืมฝากข้อหัวใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปแบบนี้ทางหน้าช่องต่อๆไปด้วยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกครับคิกออฟในเวลาห้าทุ่มตรงครับเป็นเจ้าบ้านอย่างโรเซนบอร์กครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนตัวแทนจากเยอรมันอย่างไมน์ศูนย์ห้าครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ไมน์ศูนย์ห้าต้องชนะอย่างน้อยนี่ครับหนึ่งประตูขึ้นไปครับเพื่อจะผ่านข้อสอบที่เขาเปิดกันขึ้นมานั่นเองนี่ครับด้วยความพร้อมอะไรต่างๆแน่นอนนะครับสำหรับด้านไมน์ศูนย์ห้าบุนเดสลีกาเยอรมันยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็ยังมีฟุตบอลถ้วยของเยอรมันให้ได้ทำการแข่งขันเกมล่าสุดก็ผ่านทางด้านเดรสเดนมาได้นั่นเองนะครับส่วนในขณะด้านของโรเซนบอร์กตัวแทนจากนอร์เวย์เนี่ยสรุปว่าผลงานก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่ยังไม่ได้เป็นผลงานที่ยังสม่ำเสมอนะครับฉะนั้นแล้วนี้คู่แรกไมล์ศูนย์ห้าน่ามองมากๆครับวันนี้มองที่ไมล์ศูนย์ห้าครับอีกหนึ่งมุมมองนี้ครับสำหรับการติดกำแพงมองบนอันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันอยู่เดี๋ยวท่านชั่งน้ำหนักกันดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแต่ยืนไมล์ศูนย์ห้าเป็นคู่แรกนั่นเองนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นด้านตัวแทนจากเดนมาร์กอย่างมิดทิลแลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนตัวแทนจากฟินแลนด์อย่างคูบีเอสนี่ครับเป็นในรายการของยูโรปาลีกนี่ครับคิกออฟในเวลาห้าทุ่มครึ่งครับส่วนผลงานของทั้งคู่นะครับต้องบอกว่ายังไม่เคยเจอกันมาอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งบอกเกมนี้เป็นเกมแรกและผลงานของทั้งคู่ก็ขึ้นชื่อกับการมองบนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นลีกเดนมาร์กเองหรือว่าลีกด้านฟินแลนด์เองวันนี้ choice ที่ด้านมิดแลนด์ยกขึ้นมาต้องชนะอย่างน้อยสองประตูนี่ครับตามทางหน้าไลน์เลยครับวันนี้ผมยังชอบทางด้านเจ้าบ้านอย่างมิดแลนด์จะเก็บโมตัมเกมแรกนี้ไปได้นี่ครับลุ้นประตูที่สองได้นี่ครับประตูแรกเชื่อว่ามีแน่นอนลุ้นประตูที่สองพร้อมติดกำแพงมาบนอีกหนึ่งคู่ครับนี่คือสองคู่ทางในช่องใครอยากได้มากกว่านี้นะครับอย่าลืมนะครับเปิดใจเปิดโอกาสเข้าไปสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวนั่นเองนะครับทางหน้าช่องมีรายละเอียดอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านดูบอลที่มีความสุขครับเล่นบอลที่มีความเล่นบอลที่มีสติและก็ผมกับการที่ดีกลับคืนมาครับสำหรับวันนี้ในการต้องขอตัวลาไปในมื้อนี้พบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ